เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรา channel StepPLAY นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือ Samkok MOE นะครับผม และในคลิปนี้ก็เรียกว่าเป็นคลิปที่จะมาเปิดกาชาปองนะฮะ เนื่องจากว่ามันมีแบบ rate up ตัวใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า โจผีนั่นเองครับ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะฮะ
世と共に
ฟึบนี่
大漢の天下を取りたいか。
ผมดูจากเงาดำแล้วผมว่าน่าเป็นตัวที่สวยเลยแหละนะฮะ ด้วยความที่น่าจะมีแบบเป็นไพ่อะไรเรียงๆรอบตัวที่ผมชอบตัวที่มีออร่าพวกนี้มากเลย มันจะดูแบบมีแบบความเท่มากๆนะครับ ถึงหน้าตานางจะไม่ค่อยแบบแจ่มเท่าไหร่แต่ว่า ก็อยากได้นะครับ มันเป็นแบบ UR ด้วยเรื่องของเรื่องนะครับ ก็เรียกว่าได้มาคงจะเก่งน่าดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร ขอเป็นตัวละครตัวอื่นเช่นนั้นหัวหรือตัวอื่นที่แบบน่ารักน่ารักมาประดับทีมก็โอเคแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราจะเปิดกาชานะครับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ ผมมีไข่ทองคำทั้งหมด 9,000 นะครับ ก็ได้จากการสะสมแล้วก็เติมเงินเข้าไปนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าพร้อมที่จะเปิดตู้ rate up อันนี้เลยทีเดียวนะครับนี่ด้วยความที่มีตัวนี้มาด้วยนะฮะเป็นตัวที่เอามา combo ในตี้ผมได้ด้วยนะครับ ก็มาลองกันดีกว่ากดพีกันก่อนนะครับ
私の無知が
ชุบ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 
行くわよ。
ชุบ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  ปึ๊บโอเคไม่เป็นไรนะครับเรียกว่าของฟรีก็อย่างนี้แหละนะฮะ ก็ต้องขอบอกก่อนว่านี่เนี่ยเป็นตัว rate up ตัวใหม่นะครับเป็นพวกกาชาตู้ใหม่นะครับ ประมาณนั้นก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีตู้นี้ด้วยนะครับ ผมว่าผมน่าจะเปิดตู้นี้ด้วยนะ มี2อันเลยมีกาชาแล้วก็อะไรเนี่ย กาชาโมเอะเกิลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตู้ที่เหมาะกับผม มากๆเลยนะ เป็นตู้ที่แบบเน้นผู้หญิงล้วนๆนะครับ ใครอยากได้แบบผู้หญิงก็แนะนำว่าต้องมาเลยนะฮะ แล้วอันนี้คือแบบเป็นการตีนะครับ เป็นตู้การตีนั่นเองเฮ้ย UR เจ๋งมากเลยนะ แต่ว่าผมไม่มีตัวนี้เนี่ย ต้องแบบเติมเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดตู้แรกกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสลับเป็นตู้นี้เนาะนะครับ นี่น่าสนใจมากนะครับ เฮ้ยหรือว่าจะเปิดตู้ผู้หญิงก่อนดีนะ ผมว่าเป็นตู้ผู้หญิงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเลือกเอาชัยนะครับ อย่างน้อยก็ได้แบบผู้หญิงไม่จะสู้ซ่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ใช้ได้ มา 10 ครั้งด้วย เจ้าแบนเนอร์
私の無知が恋しい。
เขาเรียกว่าไงนะ ไอตั๋วนะครับ
行くわよ。
ปั๊บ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  ปั๊บ
ちっちゃいからって
โลติด
甘く見てたらダメよ。
น้องโลลีของเรานะฮะ
私は大
ชึบอึ๊บผมมีแล้วทั้งนั้นเลย
西域女子の無知を味わいたいの。
อึ๊บเป็นเสร็จ
うん。お主がわらわに新しい。
ผู้เหรียญซื้อได้ยังวะเอ้ยยังนี่นะครับ น่าจะยังนะฮะ ตัวนี้ยังจริงด้วยเฮ้ยตัวนี้อยากได้อยู่ ตัวเคียวนะครับ สวยสวยสวยตัวนี้สวย ปึ๊บ
月英先生と呼んでちょうだい。
มาอีกแล้วหุยฟรีอึ๊บโอเคนะครับ ก็ถือว่า แล้วตัวใหม่มาแค่ตัวเดียวเองนะ <laughs> โหที่อยากได้คือ UR ทั้งหลายเนี่ย อย่างเช่นหนานหัวจูลู่แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่เป็นว่าเปิดตู้แรกได้นะ
天の力、無限に変化する。
ผมมาเปิดตู้นี้มันก็มีโอกาสได้โจผีเห็นปะ อีเกียสนี่ก็น่ารักนะ ก็สวยดีนะครับ
我が追い求め。
る運命人か。
มีตัวแจ่มๆนั้นเลยอ่ะเป็นตู้แบบผู้หญิงนั้นอ่ะมันเหมาะกับผมมากเลยจริงๆ รู้จักตู้แรกดีนะครับ UR 1% SR 4% แต่เนี้ยนี่เป็น rate up 2ตัวนี้นะครับที่เรียกได้ว่าถ้าเปิดแล้วมันก็จะมีโอกาสได้มากกว่า เอาไงเดี๋ยวผมว่า ผมเปิดตัวนี้แหละเป็นตู้ rate up girl ดีกว่านะผมว่ามันดีมันเด็ดกว่าเยอะเลยจริงๆนะครับยังไงก็ไม่ควรที่จะพลาดที่จะเปิด
あたしの無知が
<laughs> ลุย
行くわよ。
มันมีกาชากับตัวที่สะสมไว้เยอะมาก อึ๊บ
お主においても
โอ้ยเย็ดแค่ได้หวังหยวนจีมาไอตัวนี้ที่ผมเคยแบบทำคลิปที่แล้วไงที่แบบมันเหมือนกับไออันแต่ในเรื่องไร
守りたい人と世界が存在するだろう。
Creator เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับเรื่องรี Creator นะน่าใช่นะครับเหมือนอันแต่มาก <laughs> เอ้ยแต่เท่เท่เท่ตัวนี้เท่โอ้ มาว่ะ เอามาอีก
君主様に出会えたとは運命よ。
สะสมตัวผู้หญิงให้หมดโอ้ไตเกียวยังไม่ได้นี่ตัวเนี้ยยังไม่เคยได้เลยโอ้ คุ้มมากเลยอะ ได้ SR มาอีกแล้วนะฮะ ชึบเอ้ยโอ้โหเราติดมาซ้ำมากบ่อยจังอีหนู
ちっちゃいからって甘く見てたらダメよ。お主、
อึ๊บ SR ENC
綺麗な女ほど信用してはいけないわ。
นะครับ อ๋อนี่โอเคโอเคโอเค UR ไม่ได้เลยเนี่ยไม่เคยมี UR เลยนะจากตัวแจกนะครับเปิดได้ยากมากนะ มาต่อ
あたしの無知が恋しいってことね。
ปึ๊บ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 
行くわよ。
อึ๊บอึ๊บ
お主、
โอ้ย ENC S
綺麗な女ほど信用。
โอ้โอ้ ไม่นะ
よ。
กวนอินผิงมีแล้วนะครับ
キラキラ登場。
โอ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เราได้มาก่อนดีกว่านะเดี๋ยวผมจะขออัปเกรดมันก่อนแป๊บนึง นะครับอย่างที่อัปเกรดก็จะเป็นเตี๋ยวซีนะฮะ อัปเกรดดาวได้ปะ ชิ้นส่วนไม่พอนะครับ ที่ตัวไหนที่อัปเกรดได้บ้างเนี่ย ผมไม่พองั้นเลยนะครับต้องเต้นตัวซ้ำมาอีก อันนี้ได้อัปเกรดไปก่อน
間違いない選択ね。
โอเค ได้ท่าเพิ่มด้วย ตัวนี้เฉยๆตัวผู้ชายผมผ่านก่อนแล้วกัน เน้นตัวสาวๆก่อนครับนี่อัปเกรดไปตัวสาวทั้งหลาย
新しい景色ゲッ
แล้วก็ตัวนี้นะครับเตี๋ยวเซียนอัปเกรดไปก่อน ยังไงตัวสาวต้องใช้อยู่แล้วนะฮะ
わらわたち仲良くなれたみたいですね。
แล้วก็ตัว ตัวนี้โอเคเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดที่หลัง ตัวนี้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 โอ้อันแต่ของฉันนะครับนี่ หมดแล้วนะครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวมาเปิดกระชานต่อนะครับ ผมว่าต้องได้ UR สักตัวบ้างแล้ววะ ตอนเนี้ยนะครับมีขนาดนี้แล้วคือคุณได้แต่ว่าผมมีโอกาสเปิดได้แค่กี่ครั้งวะ จะคำนวณแล้วน่าจะประมาณสัก4ครั้งนะครับไม่3ก็4แล้ววะนะครับประมาณนั้น มาเลยจึ๊บ
あたしの無知が恋しいってことね。行くわよ。
ปึ๊บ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 
なんでもお任せ。
อุ้ยจางซุนหัวโอ้โห
我が書が
ตัวนี้ ID เก่าเนี่ยผมมีแต่ว่าผมอยากได้จาก
降臨よ。
ID นี้มากเลยนะคืออยากได้มากนะครับด้วยความที่นางเป็นแม่มดแล้วก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบมากด้วยแล้วก็ด้วยความที่นางเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบมันถูกจริตผมด้วยนะครับแล้วก็ชอบด้วยนะครับ ID เก่าผมเลิกเล่นไปแล้วเพราะว่ามันเรียกได้ว่ามันแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกๆไงแล้วผมขาดเล่นไปพักหนึ่งนะแล้วมันทำให้เหมือนตามคนอื่นไม่ทันนะครับก็เลยต้องเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่า ปุ๊บ
月英先生と呼んでちょうだい。
โออุยซี ปุ๊บปุ๊บโอ้โห โหยังได้จางจุนหัววะก็โอเคโอเคมา <laughs> เหมือนจะเปิดได้แค่2ครั้งนะดูแล้วนะครับน่าจะ2ครั้งจริง อ่ะจัดไป
あたしの無知が恋しいってことね。行くわよ。
หรือเปล่า ปึ๊บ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 
弓は大得意よ。
อ๋อ ซุนอูหยินมีหมดแล้ว
万物の成長はすべて
หัวโตได้ยังวะยังดิ
あたしにかかってるよ。
เอ้ยได้แล้วเหรอ ว้ายทำไมได้ตัวเดียว โอ้แย่จริงนะครับอันนี้น่าจะแย่จริงนะครับน่าจะสวยแล้วผมเนี่ย เพราะว่าผมเปิดกาชาได้แค่ครั้งเดียวสินะใช่ไหม โอเคก็ UR ไม่มาเลย UR ก็เป็นพวกโจผีนะครับที่ดูก็
世と共に大漢の天下を取りたいか。
ทุกตัวละคร UR ก็เป็นพวกโจผีโจจูอะไรเงี้ยนะครับโจจูเนี่ยผมอยากได้นะ
天の力、無限に変化する。
แล้วก็หนานหัวเนี่ยก็อยากได้จริงๆแรกๆก็อยากได้ตอนนี้เริ่มชักไม่อยากได้แล้ว
そなたがその手の武器を捨てれば、これ、そなたがその手の武器を捨てれば、天の力、
ชักอยากได้โจจูแทนนะครับ นางสวยกว่าเยอะ
無限。汝、
นะครับ อีเกียนี่ก็สวยดีผมก็อยากได้เหมือนกัน
我が追い求める運命人か。
หลักๆก็ UR ก็มีแค่4ตัวตอนนี้ที่ในแก๊งนี้ผู้หญิงนะครับ โอเคมาต่อครับ
あたしの無知が恋しい。
ปึ๊บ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 อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอึ๊บอึ๊บ
行くわよ。
โอ้โห
お主の世にも
อบ โอ้โห
守りたい人と世界は存在するだろう。
ลองเยอะ โอ้คือแบบ โอ้โหซ้ำบ่อยมากอะไรเนี่ยคือแบบตัวนี้คือเดี๋ยวนี้คือแบบกลายเป็นตัวเกลือแล้วอ่ะ ตอนนี้คือผมหมดแล้วนะครับตรงนี้ไข่ทองคำ เรียกได้ว่า เปิดสเกี้ยงเลย มาดูผลงานของเรากันดีกว่านะครับ รับไข่ทองคำอีก200แล้วก็ได้เปิดไข่ทองคำเพิ่มอีก1ครั้งนะฮะ ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมคิดว่าพอเปิดทีๆแล้วมันจะจิตใจไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้คือแบบมันเริ่มไม่ได้แล้วไงมันเหมือนกับว่ามันแบบมันถูก reset ดวงเราแล้วอ่ะคือเราต้องรอวันอื่นเพื่อไป reset ดวงก่อนนะครับเพราะนั้นก็เนาะไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวละครที่เราได้กันบ้างนะครับก็อัปเกรดได้บ้างไหมนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ มีไหนอัปเกรดได้บ้างวะเนี่ย ตัวนี้ผ่านนะครับแล้วก็ตัวนี้โอเคอัพได้ อันแต่ของเรา หวังหยวนจี นี่ตัวนี้ ปั้นแน่นอนครับยังไงก็ต้องปั้นโอ้หัวโตจัดไปครับ
強くなっていい感じ。
ตัวนี้เป็นตัว healing ที่ดีมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไหมนะครับแต่ว่าเคยเจอใน PVP เคยคิดว่าเป็นตัวที่ดีแหละเพราะฉะนั้นก็เราอัปเกรดตัวคอที่เราได้มาก่อนดีกว่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นตัว heal ผมคิดว่ามันสำคัญต่อทีมมากๆเพราะฉะนั้นก็ควรจะปั้นเอาไว้
強くなっていい感じ。
ชึบโอเคเอาสัก2ขั้นพอ
強くなっていい感じ。
ชึบ up level นะฮะ ก็เอาใหญ่ไปเลยบึ้มทีเบล25ไป นั่นแหละ skill ก็ เอาอัพไปก่อนไอ้พวกนี้ อย่ามารีแต้มเราก็อัพไปอีกจึ๊บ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 โอเคตัวนี้ผ่านไปแล้วครับ1ตัวหน้าตาน่ารักมากเลยแบบทำปากแบบว่าปากเมี้ยวอะนะฮะ บอกไม่ถูกว่าปากเมี้ยวเป็นปากไง หวังหยวนจีนะครับนี้ ยังไม่เคยใช้นะแต่ว่าน่าจะน่าสนใจอะนะครับคิดว่าน่าเป็นตัวน่าสนใจ ฮึบ ปึ๊บปึ๊บเอาสักเรื่อง30พอนะครับทุกตัวเลย ชึบ แล้วก็ ตัวที่ผมแบบอยากจะใช้งานก็มีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่ พลาดไม่ได้เลยนางคนนี้นะครับคือ love เลยแหละ ฮึบ ฮึบฮึบ30ไปก่อนนะครับอัพก่อนอัพขั้น
私を強化しちゃって
จัดไป
本当にいいの？
จางซุนหัวนะครับ โอ้เสียดายแล้วเพิ่มขั้นอีกดาวก็จะปลดล็อก skill เพิ่มแล้ว เฮ้ย อีกนิดเดียวเองนะครับก็ จะอัพขั้นดาวแล้วใช่ป่ะอีก20โหเสียดายมาก และนี่คือการวิธีการปั๊มไข่ทองคำนะครับนี่กดเข้าออกจดหมายแล้วผมก็รับได้เรื่อยๆเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าผมกดเข้าเข้าออกแล้วก็กดรับแบบไข่ทองคำเรื่อยๆนะดูดิ เนี่ยแล้วก็เข้ารับต่อดูไข่ทองคำผมตอนนี้เซียนแปดละ <laughs> คืออะไรเนี่ยคือเดินมาเรื่อยๆนะครับผมงงมากไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่าถ้าเป็นบั๊กนี่ขออภัยนะครับทีมงานนะครับผมรู้จริงๆนะครับ อ้าวไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยหมดแล้วเหรอ What the fuck อะไรเนี่ย เฮ้ยโร what the fuck หมดแล้วเหรอแต่ว่าขึ้นจุดอยู่เลยอ่ะดูเหมือนจะรับได้อีกนะแต่ ไม่ได้แล้วนะครับ โห ได้มา 4,900 ครับนี้ ผมกดมาเรื่อยๆจากที่เพื่อนเห็นอ่ะ 2,000 นะใช่ป่ะมาเป็น 4,900 คือได้เยอะมากเลยนะถ้าว่าผมสุ่มกาชาได้สักครั้งหนึ่งแล้วก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะจบคลิปนะครับไป let's go
私の無知が恋しいくわよ。
เอาเว้ย มาขอดีๆหน่อยเถอะ UR UR U
私は先陣機五郎。
โอ้ยลีเหลียงฉีโอเคตัวนี้ใช้นะเป็นตัว combo
この槍で倒せぬ敵はおらぬ。
กับปาร์ตี้ของผมนะ
お主、
ปึ๊บ อ๋อโอเค
綺麗な女ほど信用してはいけないわ。
ก็โอเคอัพดาวได้จัดไปครับตัวนี้
ん？
โอ้4 ดาวแล้ว
幸運が強化されたか？
อ๋อไฟล์เราเพิ่มอัตราคลิเอ้ยเยี่ยมเลยใช้ได้นะ อันแต่ล่ะ อัพไม่ได้ <laughs> ผมจำเป็นเรียกอันแต่แล้วอ่ะเกือบจำชื่อจีนไม่ได้นะครับ คือไม่ติดปากอ่ะ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของการสุ่มกาชาวันนี้ก็แค่สุ่มกาชาให้รับชมกันนะครับเป็นแบบก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งเนอะสำหรับการสุ่มกาชานี้นะฮะก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถจะไป Download Game นี้ได้นะครับแล้วก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ให้ผมได้อีกด้วยนะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ